สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า มาเข้าป่ากับแม่ขวัญค่ะ มื้อนี้วันที่สิบสามค่ะ สิบสามตุลาค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ อ่า เริ่มเย็นแล้วค่ะ อุณหภูมิมื้อนี้แปดเก้าองศานึงค่ะแปดเก้าองศา หนาวอยู่ ลมน้ำหนาว กะเมื่อวานกับฝนตกค่ะเมื่อวานฝนตก มื้อนี้ไคแน่มีมีแดดน้อยหนึ่งแต่ว่าก็ยังเย็นอยู่จ้ะไปเก็บเห็ดกันจ้า พี่ค่ะพี่พี่พี่ เห็ดเหลืองพ่อมีค่ะ เห็ดเหลืองพ่อมีเลยพี่น้อง เห็นบ่ ค่ะ เห็นบ่เห็ดเหลือง เพี่ย บ่ทั้งไตพี่ค่ะ โอ้บักหลายค่ะเห็ดเหลืองเฮา เห็ดเหลืองเฮาเห็ดเหลืองเฮา บ่ค่ะ พอมีอยู่นี่นี่ นี่ เพี่ย อันนี้ เบิ่ง มาเจ้าเบิ่ง ว้าบักก่อหนึ่งเลยค่ะ มึงไง งามอยู่ เอาไปแค่นี้ก็พอค่ะเดี๋ยวไปตากอันซุ่มนี้ก็เก็บไว้ ทำพันธุ์ทำพันธุ์ จ้ะเก็บแค่นี้พอจ้ะ งามงามงาม มื้อนี้อากาศดีจ้า มาเข้าป่ากับแม่ขวัญจ้า นี่แหละค่ะป่าบรรยากาศป่าประมาณนี้แหละค่ะ ต้นไม้ก็เริ่ม บ่มีใบ ซุ่มมีใบนี่บ่ย่านหิมะเด้อค่ะซุ่มซุ่มยังเขียวๆอยู่นะ ซุ่มย่านหิมะหนีหมดแล้วเหลืองโลนหมดแล้วจ้ะ พี่ค่ะเห็ดดำเฮา ดอกใหญ่อีหลีค่ะเห็ดดำเบิ่งไงพี่น้อง ใหญ่คักค่ะพี่ เพอเวอร์เพเวเลยค่ะมาตัดตัด นี่ค่ะเห็ดดำเฮาค่ะ มามาเก็บเห็ดดำกับแม่ขวัญ ดอกบักใหญ่ค่ะ ดอกบักใหญ่เดี๋ยวเห็ดดำนี่ค่ะนี่เห็นบ่ ขาหน่อยอยู่ เอาไปตากค่ะ เอาไปตากเอาไปตาก เก็บเห็ดดำกันเฮา เก็บสะอาดสะอาดค่ะจะได้ไปตากเลยจ้ะ ครับ จ้านี่นี่นี่ นี่ย่อมนึงค่ะนี่นี่นี่ เว้ยพี่ โอ้ยเห็ดดำบักหลายค่ะ มาตัดกันค่ะ ตัดตัดตัด ดอกบักใหญ่น้ำค่ะนี่ อู้ขาเงาค่ะซุ่มนี่ เห็นไหมอุ้ย ขากันเงาเงา เห็นบ่สีอ่อนก็บ่หันค่ะซุ่มนี่เอา กิ่งคอรอแคเลียเยอะค่ะ เห็นบ่ เห็ดดำเขาประมาณนี้ เอาแต่ดอกใหญ่ๆสมบูรณ์สมบูรณ์นี่ค่ะ เดี๋ยวไปตากค่ะไปตาก ขาบักเง่าเลยค่ะ มันนี่ ตัดเป็นแปลนจ้ะ พี่พี่พี่ซุ่มหนึ่ง เห็นไหมคะน่ะ ดอกงิกงิกแค่ซุ่มนี่ ซุ่มนี่ดอกงิกงิก มาต่างกันน้อยหนึ่งว่ากับคณะวังหัน ดอกงิกงิกดอกงิกงิกซุ่มนี่ โอ้ย ขากันยาวเลยค่ะ ขายาวดีค่ะ เป็นคณะคณะเลยค่ะ เป็นหมู่หมู่เลย มา เห็ดดำเขา คณะหนึ่ง เนี่ยค่ะเห็ดดำ เดี๋ยวให้เบิ้ง อันนี้บ่แมนนะคะอันนี้บ่แมน แล้วก็ขึ้นใกล้ๆกัน อันนี้เห็ดพิษค่ะอันนี้เห็ดพิษ พุ่นพุ่นเห็ดดำเฮา ค่ะ นี่เห็ดดำเฮา เอา ว่ามันหลายดอกค่ะเบิ่งดู ซ้อนๆกันอยู่มั้งเจ้าเบิ่ง พาด หนึ่งต้นมีสามดอกค่ะมาเลยค่ะ พุ่นพุ่นคณะหนึ่งพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดดำเห็ดดำ กระตัด ประมาณนี้ โอ้โห พี่คณะหนึ่งค่ะพี่คณะหนึ่ง เห็น เปีย เห็นปะ นี่แหละค่ะพุ่น ใหญ่เพอเวอร์เพเวอยู่ค่ะพุ่น มู่นั่นค่ะ แม่นเมิดค่ะน่ะจ้ะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะนี่มึง เห็นปะ สีมันก็ต่างกันค่ะสีก็ต่างกันอยู่ อันกับซุ่มคณะวังหัน งามงามเรียนกันอยู่ค่ะ ซุ่มหนึ่ง มา ต่างกันค่ะต่างกันต่างกัน เห็นไหม ต่างกีบดอกก็ต่างกันค่ะโค่นก็ต่างกัน แต่ว่าซุ่มนี้ ตัดขายร่วมกันค่ะ ตัดขายร่วมกันได้ พี่ดอกบักใหญ่พี่ ดอกบักใหญ่ดอกบักใหญ่ นี่ค่ะ แม่นเหมือนมัน พี่เห็ดเฮาดำเฮาซุ่มหนึ่งค่ะเนี่ย เห็นมัน นี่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  ดอกใหญ่ๆค่ะนะ ดอกใหญ่ๆค่ะ นะ ปาดดอกบักใหญ่เลยค่ะเก็บไปตากค่ะเก็บไปตาก พุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพี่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 ซุ่มหนึ่ง ใต้ขวานนี่มาค่ะนี่ ยางงามเลยค่ะ นี่ค่ะ ใต้ขวานบักใหญ่เลยค่ะดอกดอกมันใหญ่ไหมพี่ ขาก็งามงามเงี้ยวเงี้ยว ดอกก็ใหญ่ๆ จ้ะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆเต็มๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปตากแล้วมันสี ย่างน้อยเดียวค่ะย่างน้อยๆนี่นี่ จ้ะ พี่ค่ะคณะหนึ่ง เป็นคณะคณะไป เป็นคณะคณะไปจ้ะ ครับ ว่าหันกระท้ายทอดสดไปค่ะเก็บเห็ด ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว เต็มคู่กับเมียพอดีนะเฮาเนาะ ปาดเบิ่งพี่ค่ะ เป็นดงเป็นจุ่มกันอยู่ค่ะนี่ เป็นดงดงจุ่มจุ่มกันอยู่บักหลายค่ะกะ ยังมีดปาดแล้วนะได้ปัดใบนะ ไม่ได้ปัดใบไม้ออกจากกีบมันนะ ถ้าเอาไปตากนี่บ่ต้องล้างนะค่ะ ล้างให้อมน้ำเข้าไปอีกละตากยากอีก เน่าง่ายอีกละ ถ้าเอาไปตากตากเลยค่ะ เพราะว่ายามเฮาสิเอามากินเฮาแช่น้ำอยู่แล้วจ้ะ พี่พี่คณะหนึ่งค่ะ คณะหนึ่ง เพียเพียคณะหนึ่งค่ะ เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวตากไม่ฝากด้วยค่ะ มากินเด้อมากินขอนแก่นเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขวัญกลับบ้านยามใดเดี๋ยวบอกอีกเที่ยนึงค่ะ เดี๋ยว เฮ็ดไปกินกันจ้ะ เดี๋ยวแม่ขวัญตากเนี่ย จ้ะ ตากกลับบ้านตากกลับบ้าน โอ้ย มา ใหญ่ค่ะเห็ดเห็ดดำกำลังดอกบักใหญ่เลยค่ะ ดอกบักใหญ่มาเกิกไม่เกกเลย คักคัก บักใหญ่บักงาม งามงาม งาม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  มา จ้ะ พูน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 พี่น้อง คุมบักกอบักบักใหญ่เลยค่ะน่ะ ว่าค่ะน่ะ นี่แหละค่ะเห็ด ขากันยาวๆ ขากันยาวๆ ขึ้นเป็นหมู่คณะจังซี่แหละค่ะเห็ดดำเฮา อ่านฝรั่งอยู่บ้านไปหาหมอค่ะเจ็บนิ้ว เจ็บนิ้วมาหลายหลายมือแล้ว จนแม่ขวัญว่าเป็น คือจังเนื้อตาย เป็นคือจังเนื้อตายคือ คือคนเป็นเบาหวานน่ะ โอ้ยหัวขาด พี่พี่พี่ อัน พ่อแม่ขวัญเนาะเพิ่นเป็นเบาหวานจน จนเสียชีวิตล่ะค่ะเฒ่าพ่อแม่แม่ขวัญนะ น่ะ แม่ขวัญเราเป็นเบาหวานเนาะ แม่ขวัญเบิ่งนิ้วชายอยู่บ้านว่า อัน ผิวเนื้อมันเริ่มตายนะ แม่นซะบ่มันดอกเลยไล่ไปหาหมอ ตรวจเลือดตรวจหยังก็บ่เป็นหยังว่าซั่น แต่ว่าหม่องนิ้วน่ะก็ยังปวดอยู่ดีว่าซั่น ก็ว่าจักเป็นญ้อนหยัง หมอก็ว่าโอ้ยบ่เคยบ่เคยเห็นว่าซั่นเด้โอ้หมอก็ได้ หมอบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเดี๋ยวถ่าเอ็กซเรย์อีกรอบเอ็กซเรย์ตรงนิ้วไปแล้ว ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเอ็กซเรย์ตรงแขนเบิ่งค่ะบัดนี้ ขามันมีเป็นเส้นเลือดอุดตันหยังซี้นะค่ะ ตรวจความดันก็บ่มีหยังผิดปกติเด้พี่น้อง แต่ว่าจักเป็นหยังว่าซั่นดอกนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวถ่าไปหาหมออีกเทื่อนึงจ้ะ เดี๋ยวเอ็กซเรย์ตั้งแต่แขนไปเลย งามบักงาม งามใหญ่น้ำงามใหญ่น้ำ งามใหญ่งามใหญ่ ขากันยาวๆ แต่ว่าถือฝนไม่ไหมนี่เปาะค่ะ ต่อยแห้งบ่ได้หักก็แกะก็แกะเลย เต็มคู่แล้วนะที่เต็มคู่แล้วค่ะ พุ่นค่ะพุ่นพุ่น นี่คณะหนึ่งพุ่นคณะหนึ่งพุ่น ว่าเป็นกุ้มๆอยู่นั่น ค่ะ เก็บคณะนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ขวัญไปเที่ยวไปเที่ยวเรือ ก็สิได้ลงคลิป พี่น้องอยากเบิ่งว่าบุไปเที่ยวเรือบ้านนี่วะ ไป กินอันบุฟเฟ่อาหารทะเลว่าซั่น บุฟเฟ่กุ้งว่าซั่นค่ะ เขาบ่มีน้ำจิ้มเนาะ ก็สิได้เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บไปน้ำจิ้มซีฟู้ดไปกินกันเองนะคะ เขาบ่ว่าหยังว่าซั่นเด้ ก็เฮ็ดไปกิน เนาะ พุ่นพุ่น ป๊าดพี่น้อง เป็นดงอยู่ค่ะพี่ พุ่น เจ้าเห็นบ่พุ่น พุ่นแม่นไปเมิดค่ะพุ่น เป็นดงเลยค่ะ เป็นดงเป็นดง หนึ่งดิดงหนึ่งใกล้ๆกันนะจ๊ะ เดี๋ยวตัดคณะนี้ก่อน ป๊าดพี่ แม่ขวัญกระยางมาเรื่อยเลยพี่ เห็นไหม พี่ จ้ะ พี่ เพียเพีย ก่อหนึ่ง ก็ยังว่า ก่อหนึ่งพี่น้อง ก่อหนึ่งก่อหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเอาแต่ดอกง่ายๆก็ไปตากเพียเพีย โอ้ย บักหลายคักบักหลายคัก ดอกใหญ่น้ำได้นี่บ่น้อยเด้ อุ้ยตอนมันแพงๆเด้อเก็บดอกน้อยๆนึงค่ะ บ่ซั่นมันมันมันบ่ซั่นใหญ่เต็มที่เนาะมันเลยแพงนะมันอึด มันอึดมันเลยแพง ดอกน้อยดอกน้อยกว่านี้อีกยังว่าตอนนั้นเก็บ ตอนนั้นได้เก็บนะพระเจ้า <laughs> อืม พระเจ้าเก็บไปขายดอกน้อยๆนึงค่ะ พี่บ่เคยซุ่มพี่เด้ซุ่ม เพอเวอร์เพเวซุ่มนี่ใหญ่คัก ใหญ่คักใหญ่คักใหญ่คักพี่น้อง โอ้ยคณะหนึ่ง ถือว่าน้อยเลยนี่แต่ว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนดี ครับ เห็นบ่ซุ่มเป็นพิษมันกับหัวใกล้ๆกันจ้าแต่ว่ามันเป็นพิษน่ะอย่าต่อยเด้อนี่ซุ่มนี่มีพิษนี่ซุ่มนี่ ซุ่มนี้มีพิษเบิ่งขามันก็ได้นะ พิษพิษ ซุ่มเฮาสิเก็บ ป๊าดขาก็อวบๆใหญ่ๆมือเจ้าเบิ่ง อวบๆใหญ่ๆอวบๆใหญ่ๆ พี่ค่ะ เก็บดอกใหญ่ๆไปตากแกมันจังยั่งดอกน้อยๆมัน เหี่ยวหดหมด ยามตากเนาะน้ำออกอะหมดหมดไปยัง พี่พี่คณะหนึ่ง พี่บักใหญ่เลยค่ะ ใหญ่บักใหญ่ บักใหญ่บักเลยค่ะนี่ เป็นกอบักใหญ่ กอบักใหญ่บักกอบักใหญ่พี่ ทั้งหนึ่งพี่ เห็นบ่ทั้งเทิงพี่ก็แม่นเพิ่น นี่ก็แม่นนี่ นี่ก็แม่น ขาก็ยาวค่ะ บักใหญ่ นี่ค่ะ นี่ ได้เป็นคู่แล้วเฮา จ้ะ นี่แหละ ขาใหญ่ๆงามๆขาใหญ่ๆงามๆ อ่าพี่คณะหนึ่งค่ะ บักใหญ่เลยค่ะ คน ดอกบักใหญ่ ได้ป่ะเนี่ยพี่ ป๊าดพี่น้อง ใหญ่คักพี่ ใหญ่คักงามคักค่ะ งามงามงาม งามงามงามใหญ่ใหญ่ใหญ่ บักคักบักเนี่ยพี่น้อง อืม ค่ะ บักหลายบักคัก หลายคักหลายแน่ค่ะ เลยค่ะ ได้ปักหลายแล้วเฮา เบิ่งนะคะใบไม้โล่นมา ใบไม้โลนโลนโลน หลายบักคักค่ะใบไม้ ใบไม้ แม่นใบไม้หลายบักคักใบไม้โลน ค่ะ เต็มพื้นอยู่ ในป่าก็งามค่ะ ซุ่มบ่ซันโลนว่ามันก็งามเหลืองงามอยู่พุ่นค่ะ เหลืองงามประมาณนี้แหละจ้ะ ฤดูใบไม้ร่วงสวีเดนจ้ะ